สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการเติมเงินเข้าเป๋าตังค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนคนละครึ่งไว้ ก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเติมเงินก่อนถึงจะใช้ได้ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปในแอปเลย แล้วกดเข้าไปที่ G Wallet ค่ะ แล้วเลือกคำว่าเติมเงินเข้า G Wallet ค่ะ เวลากดเติมเงินเข้า G Wallet แอปอาจจะบังคับให้เราสมัครเราเที่ยวด้วยกัน เราก็ต้องสมัครให้ครบก่อน เราถึงจะสามารถเติมเงินเข้า G Wallet ได้นะคะ อันนี้สมัครเรียบร้อยแล้วก็จะเข้ามาหน้าเติมเงิน แล้วเขาก็จะถามว่าเราสะดวกเติมเงินผ่านแอปไหน เราก็เลือกไปเลยค่ะ อันนี้จะเลือกเป็นแอป K Plus แล้วเขาก็จะบอกขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ มาทุกหน้านะคะ อันนี้เรากดคัดลอกได้เลย หลังจากเรากดคัดลอกแล้ว เราก็ไปที่แอป บัญชีธนาคารของเราได้เลย กดเข้ารหัสผ่านปกติค่ะ กดคำว่า เติมเงิน เลือกคำว่า e-wallet ค่ะ แล้วเลื่อนมาที่ พร้อมเพย์ e-wallet ถ้าเป็นแอปกสิกรนะคะ ก็จะทำประมาณนี้ กดค้างไว้เพื่อวางที่เราคัดลอกมา แล้วก็ใส่จำนวนเงินค่ะ กดคำว่าตกลง แล้วก็กดคำว่าต่อไป เพียงแค่นี้เงินก็จะเข้าไปที่ G Wallet ของเรา เราก็มาเช็คในเป๋าตังของเราค่ะ ว่ามียอดเงินเข้าไหม อันนี้ยอดเงินก็จะเข้ามาตามที่เราเติม เราต้องการเติมเท่าไหร่เราก็กดเติมได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบการแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ